เอาเลยครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งกับเกม Dragon Ball Z Dokkanbattle นะครับก็วันนี้เนี่ยผมจะมาทำคลิปของตัวศึกชิงอีกแล้ว วันก่อนเป็นคลิปโกฮังฟ้าใช่ไหมอันนี้ก็เป็นคลิปของโกคูสีแดงตัวนี้นะครับเป็นโกคูจากตัวของภาคซูเปอร์เป็นชุดที่กำลังเหมือนเป็นชุดฝึกกับวิสมั้งชุดอันนี้นะครับแล้วก็เป็นร่างซูเปอร์ไซย่าด้วยผมว่ามันเท่ดี เพราะว่าโกคูร่างซูเปอร์ไซย่าแล้วใส่ชุดอย่างเงี้ยในเกมอ่ะมันมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวหรือเปล่า เพราะว่าชุดอันนี้ก็เป็นชุดตอนฝึกกับวิสมันก็มีแค่ร่างบูเป็นส่วนใหญ่นะครับแต่นี่เป็นร่างซูเปอร์ไซย่ามันเจ๋งดี คือสายสะสมเนี่ยก็แนะนำว่าเก็บไว้นะครับมันเท่ ซึ่งความเก่งจะเก่งไม่เก่งยังไง เดี๋ยวมาลองดูความสามารถไปพร้อมกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ได้ EZA เหมือนกันนะในเซตของศึกชิงครั้งนี้นะครับเกิดว่าใครเล่นมา แล้วก็มันได้ฟรีค่อนข้างจะง่ายนะครับ ได้ฟรีเป็นตัวละครแรกเลย จากไอ้ศึกชิงรอบเนี้ยแต่ว่าศึกชิงจบไปแล้วนะไปฟาร์มเพิ่มไม่ได้แล้วนะครับ ต้องรออีเวนต์ศึกชิงเนี่ยกลับมาใหม่ <laughs> แล้วก็ไปเปิดลุ้นเพิ่มหรือว่าใช้กระดาษไปแลกเอาได้นะฮะ โอเค มาลองดูความสามารถกันเลย ผู้นำเนี่ย อันนี้แอบน่าสนใจเพราะว่ามันนำให้กับตัวละครของ Super SCR ก็คือตัวดีสีแดงนะฮะ คิบวก 3 ทุกอย่างบวก 110% นะฮะ ทุกอย่างบวก 110%เลยทีเดียว คือมันอาจจะไม่ได้เยอะอะไรแต่ว่าของตัวฟรีเนี่ยมันเอาไว้นำเป็นผู้นำรองหรือว่าผู้นำอะไรก็ได้สองผู้นำผู้นำรองผู้นำหลักในพวกด่าน VWC ได้เลยให้กับทีมสีแดงดังนั้นเนี่ยใครไม่มีผู้นำสีแดงก็ใช้นี่ไปก่อนก็ได้ ต่อมาเนี่ยเอฟเฟกต์ท่าไม้ตายนะครับสำหรับโกคูตัวนี้เนี่ยท่าไม้ตายมันจะเป็นการเพิ่ม ATK Defense นะครับ 30% 1 turn แล้วก็มีโอกาส High Chance หรือว่า 50%เนี่ยในการ stun ได้เป็นตัวแนวสาย stun ด้วยตัวนี้ แล้วก็ความสามารถ passive นะฮะ จะมีการตั้งต้นคีบวก 3 ATK Defense บวก 150%แล้วก็ได้รับ ATK Defense อีก 150%เมื่อโจมตีท่าไม้ตาย พร้อมกับมีการเปลี่ยนลูกแก้วสีฟ้าเนี่ยให้กลายเป็นลูกแก้วสีแดงเลย ถ้าเกิดว่าเรามีตัวละครอีก 2 ตัวหรือมากกว่านะครับ ที่อยู่ใน cat ของซูเปอร์ไซย่าหรือว่าซูเปอร์ฮีโร่อยู่ในทีม มีอีก 2 ตัวนะ ซึ่ง 2 ตัวเนี่ยไม่ใช่ 2 ตัวใน turn นะครับ 2 ตัวในทีม นั่นคือคุณมีแค่ซูเปอร์ฮีโร่2ตัวหรือว่าซูเปอร์ไซย่ากับซูเปอร์ฮีโร่อย่างละตัวเนี่ย มันก็ทำให้ความสามารถในการเปลี่ยนบอลโกคูอะทำงานได้แล้วมัน easy มาก ผมว่า easy กว่าความสามารถในการหลบเพิ่ม 40% ของโกฮังตัวศึกชิงครั้งก่อนเนี่ยเพราะว่านี่มันแค่เป็นเงื่อนไขในทีมไง ก็ทำง่ายขึ้นไม่ต้องไปบังคับใน turn หรืออะไรนะฮะ แล้วก็ความสามารถต่อมาเนี่ย มันจะมีโอกาสในการ seal ท่าไม้ตายศัตรูที่ 50%เป็นโอกาส High Chance แล้วก็ แป๊บหนึ่งนะเบรกก่อนการ seal เนี่ยมันจะ seal ก็ต่อเมื่อมันโจมตีท่าไม้ตายนะครับ แล้วก็จะมีโอกาสในการตี critical นะครับ อีก 50% ถ้าเกิดว่าเก็บลูกแก้วสีแดง3ลูกหรือมากกว่านะครับเวลาคุณเก็บบอลสีแดง3ลูกให้กับโกคูแดงเนี่ยเวลามันยิงไม้ตายใช่ไหมมันลุ้น seal high chance ได้2 turn ถ้าเกิดว่าติดก็คือติด2 turn ไปเลยแล้วก็มีโอกาสในการคิ high chance ด้วยเก็บบอล3ลูกที่เป็นสีแดงแต่ถ้าเกิดว่าคุณเก็บลูกแก้วสีแดง4ลูกหรือมากกว่าเนี่ยมันจะมีการตีเบิ้ลธรรมดา1ครั้งซึ่งลุ้นโอกาสที่ great chance ก็คือ 70% นะครับในการกลายเป็นท่าไม้ตาย ดังนั้นตัวเนี้ยเน้นเก็บลูกแก้วสีแดงแล้วก็โชคดีมากที่ว่าตัวนี้ก็ไม่ได้ไปหิวบอลแดงอะไรมาจากใครเพราะว่าอย่างน้อยมันก็เปลี่ยนบอลสีแดงให้ตัวเองได้ใช้ แบบทำเองกินเองอ่ะทำมาหากินเองนะครับไม่ต้องไปพึ่งบารมีใครดังนั้นเป็นอะไรที่ดีมากนะครับมีทั้งการตีเบิ้ลแล้วก็ตีคิใน passive เดียวกันเลยไม่ต้องไปนั่งอัพเส้นทางหรืออะไรอันนี้ ใช้ได้ สรุปอีกครั้งหนึ่งก็คือความสามารถโกคูเนี่ยมันออกจะไปหลายด้านเลยนะเพราะว่าสำหรับตัวฟรีนะครับ stun ก็มี seal ก็มีคือในด้าน debuff อะเล่นได้แล้ว SBR คือโกคูตัวเนี้ยเอาไปเล่นได้เลยเพราะว่า stun มันโอกาส high chance มันสูงมี seal ด้วยอีกอย่างก็คือเรื่องของการตีคีตีเบิ้ลมันก็มีแค่ว่าแลกกับการเงื่อนไขแบบเก็บลูกแก้วสีแดงซึ่งคิดว่าน่าจะทำได้อยู่แล้วง่ายๆมีการเปลี่ยนบอลมาให้นะครับแล้วก็ในด้านของพลังเปอร์เซ็นต์ ATK Defense เนี่ยผมมองว่าใช้ได้เลยเพราะว่า มันมีตั้งต้น150เนี่ยอันเนี้ยไม่เท่าไหร่แต่ว่าบวกหลังยิงอีก150เป็นก้อนที่บวกเยอะใช้ได้เลยดังนั้นผมว่าสำหรับตัวฟรีนี้นะ damage เนี่ย มันคงทำหลัก4ล้านง่ายๆเพราะว่าหลังยิงบวก 150% เนี่ยเป็นจำนวนที่เยอะใช้ได้เลยแล้วก็มีเอฟเฟกต์ท่าไม้ตายบวก ATK Defense เพิ่มด้วยเดี๋ยวมาลองดูกันว่าเล่นจริงเนี่ยมันจะแรงแค่ไหนแล้วก็พลังป้องกันจะเท่าไหร่ประมาณไหนนะฮะเดี๋ยวมาลองพูดถึงกันแล้วก็เรื่องของการอัพเส้นทางเนี่ยอันนี้ผมปลดได้2เส้นทางผมอัพประมาณนี้ผมมีเบิ้ล17แล้วก็คิ11นะพร้อมกับหลบเวล3ประมาณนี้ เพราะว่า ผมมองว่าการเก็บลูกแก้วสีแดง3ลูกเนี่ยคงทำได้ไม่ได้ยากเย็นอยู่แล้วแล้วพอเก็บลูกแก้วแดง3ลูกเนี่ยโอกาสคิมัน 50% มันก็หวังให้ติดได้ผมก็เลยเลือกจะไม่ได้อัพคินำหรืออะไรกลายเป็นอัพเบิ้ลนำแทนถ้าเกิดว่าอัพเบิ้ลนำเนี่ยมันก็จะสามารถตีไม้ตายได้3ครั้งต่อ turn ได้ง่ายขึ้นไงถ้าเกิดว่าคุณอัพเบิ้ลนำมาก็คือแบบคุณลุ้นตีไม้ตายได้3รอบเลยใน turn หนึ่งจะเป็นอะไรที่แบบดูเวอร์มากๆนะฮะส่วนหลบนี่ก็จริงๆก็ติดมาหน่อยก็ดีนะเพราะว่าคิดว่ามันตัวฟรีอ่ะคงไม่ได้ถึงอะไรขนาดนั้นแล้วก็เพิ่มเติมคือใส่ skill off บวก ATK 500นะตรงนี้ โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มดูเลยดีกว่าว่าโกคูศึกชิงตัวนี้เนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะลิงก์ประมาณนี้เลยอัพมาบ้างนะครับเวลกลางๆเวล5ถึงเวล7เอาละครับไปรับชมกันดีกว่านะครับ โอเคนะฮะมาเราก็จะมาเล่นในด่านแกมมา1แกมมา2ไปเลย let's go อันนี้ก็เปิดมา turn แรกด้วยนะน่าสนใจฮะ มาแกมมาทูแล้วอีกอย่างก็คือไอ้แกมมาทู phase แรกก็ไม่ได้การ stun นะดังนั้นโกคูนี่เข้าทางเลยนะฮะ โกคูคือเข้าทางเต็มๆเพราะว่าถ้าไม้ตายมันอ่ะมันลุ้น stun ได้ high chance แล้วบวกกับว่านี่ไงเปลี่ยนบอลนะครับความสามารถในการเปลี่ยนบอลสังเกตเลยว่าบอลสีแดงในสนามจะเยอะเป็นพิเศษเพราะมันเปลี่ยนบอลฟ้าเป็นบอลแดงนั่นเอง นะจ๊ะอ่ะเราก็หลักๆนะครับความเก่งของโกคูเนี่ย peak สุดก็คือต้องกินบอล4ลูกที่เป็นสีแดงเพราะว่าจะได้เรื่องการเบิ้ลทุกอย่างเต็มที่ทั้งเบิ้ลทั้งคิแต่ถ้าคุณเก็บสีแดง4ลูกไม่ได้คุณเอาแค่3ลูกก็พอขอแค่ได้เก็บสีแดงให้ได้ขั้นต่ำ3ลูกก็จะ perfect นะครับโอเคมา ลิงก์ประมาณนี้ บอกไว้ก่อนเลยว่าโกคูเนี่ยเป็นตัวละครที่มีพลังบวกหลังยิงดังนั้น defense ตั้งต้นมันน้อยมาก กลายเป็นว่าตัวละครนี้ไม่ควรไปเล่นช่องหนึ่งเด็ดขาดและก็ไม่ควรไปหยิบไว้เล่นในพวกด่านที่มันตี group attack เพราะว่าเนี่ย defense แม่ง140,000ขนาดมี sup จากน้องปัง 50% นะครับอันนี้ 50% แต่แบบ defense 140,000มันน้อยมากๆถ้าเกิดว่าโดนอัดเข้ามาก็นะครับโลงศพราคาถูกรอนายอยู่โอเคเดี๋ยวเราให้ ปังช่องหนึ่งแล้วก็โกคูรอยิง stun ช่องกลางไปนะฮะชีวิตทีมเราจะได้สบายขึ้นเก็บลูกแก้วไป10ลูกเรียกได้ว่าแบบเบิ่มเบิ่มกันเลยแต่จริงๆเก็บไปเลยก็ได้นะลูกแก้วเหลืองให้โกฮังได้ใช้เก็บไปเลย ฟับทีนี้ก็คือ โกคูเราลุ้นตีเบิ้ล 70% นะครับแล้วก็มีจากกระดานที่มีลุ้นตามมาได้อีกได้ทั้งโอกาสในการคีอะไรทุกอย่าง แต่เหมือนว่าเมื่อกี้มันขึ้น สัญลักษณ์ stun มาแสดงว่าปังตี stun ได้ก่อนแหละ ไม่ต้องถึงมือคุณปู่ ห <laughs> ลานจัดการเองฮะไมเดนลัส stun เรียบร้อยแกมมาทูผู้น่าสงสาร โอเคทีนี้มาลองดู damage โกคูดีกว่าว่าเท่าไหร่4.7 ล้านนะครับดอกแรก ยิ่งมันติดเบิ้ลมันก็ยิ่งแรงขึ้นนะเพราะว่าเอฟเฟกต์ไม้ตายมันเพิ่ม ATK Defense 30อ่ะจาก4.7 ล้านเป็น4.9 ล้านแล้ว อันนี้น่าจะเบิ้ลจากตัวของอะไรโอเคไม่ติดเบิ้ลเพิ่มนะครับ ก็ถือว่า damage รวมประมาณ9ล้านกว่าเลยนะถ้ารวม damage กันแล้วแล้วก็ติดคี2รอบไปด้วยนะครับ ด้วยความที่ว่ามันก็มีโอกาสในการคีติดตัวเนาะ คือด้วยความที่ผมก็อัพคีจากเส้นทางด้วยไงมันเลยมีสิทธิ์ในการคีสูงเพราะว่ามีคีจาก passive 50แล้วก็เผื่อไอ้ 50% ใน passive มันไม่ติดอ่ะมันก็ลุ้นคีจากตัวของ เส้นทางได้นะครับไอตัว Hidden Potential เนี่ยมันก็ลุ้นติดเพิ่มดังนั้นโอกาสคีของโกคูผมก็จะแบบ ค่อนข้างจะติดง่ายเลยต่อให้มันไม่ได้ทับผลกันก็ตามระหว่างเส้นทางกับ passive นะครับผมบอกไว้แล้วว่ามันไม่ได้ทับกันแต่ว่ามันก็ทำให้มันมีโอกาสในการติดได้ง่ายขึ้นนั่นแหละนะครับ เป็นอะไรที่ดูโอเคนะฮะเพราะว่าเมื่อกี้ก็ลิงก์ไม่ดีด้วยได้แค่2ลิงก์เองมั้งผมต้องให้โกฮังฟ้าเนี่ยไปยืนลิงก์กับโกคูเพราะว่าฮังฟ้าลิงก์กับโกคูได้แทบจะ full link เลยนะเล่นช่อง3ไปเลยนะฮะ โอเคยัง stun อยู่เนาะก็สบายแล้ว เจอไอ้ด่านแกมมาทูแล้วเรามีตัวละคร stun นี่คือเล่นสบายขึ้นเยอะเลยจะบอกให้ชิวๆกันเลยทีเดียว เดี๋ยวผม เล่นยื้อแล้วกันนะจะไม่ฆ่าแล้วกันเราจะรอเห็นจังหวะพ่อลูกโกคูโกฮังศึกชิงเซตนี้นะฮะ แม่งมาเป็นตัวแบบ ไอศึกชิงเซตนี้ก็คือมาเป็นคู่เลยนะโกคูโกฮังคู่นี้คือเล่นด้วยกันก็ดีด้วยไง อีกอย่างก็คือแบบ ไอโกคูก็ต้องการตัวละครใน cat อะไรนะใน cat ของซูเปอร์ฮีโร่กับซูเปอร์ไซย่าปะ ซึ่งโกฮังก็ติดใน cat ซูเปอร์ไซย่าเหมือนกันมันก็สามารถ run passive ไปด้วยกันได้ไอโกฮังก็ต้องการซูเปอร์ไซย่าเหมือนกันนะ โกคูก็เป็นซูเปอร์ไซย่าพอดีไปอีกนั่นแหละมันช่าง make sense เหลือเกินนะฮะ มา โอ้โห ไปปังรับจบนะเพราะตอนนี้แกมาทูมันหาย stun แล้วจะให้โกคูเล่นดักหน้าก็ยังไงอยู่ที่บอกไปมันไม่ work กับการเล่นดักหน้ามากๆนะครับมันทำคุณถึงตาย เดี๋ยวรอกลับมา turn หน้าใหม่จะได้เห็น turn ที่ perfect สำหรับโกคูมากเลยไม่อาจจะเป็น turn ที่ไม่ได้เห็นกันอยู่แล้วในการเล่นจริงแต่ว่าจะเป็น turn ที่ทุกท่านจะได้เห็นว่า damage โกคูแบบจุด peak สุดเนี่ยมันไปเท่าไหร่ เพราะมันจะมี support จาก โกฮังฟ้าแล้วก็ปังม่วงเนี่ยแหละและแม่ง sup คนละเท่าไหร่อ่ะปังม่วง support 50โกฮัง support 40ได้ลิงก์กับโกคูก็ full เกือบ full link อ่ะดังนั้นโอ้ไม่อยากคิดสภาพ damage เลย เพราะอย่าง turn แรกก็คือลิงก์ไม่กี่ลิงก์แต่มี sup จากปังคนเดียวก็ตี4.7 ล้านใช่ไหมดอกแรก น่าสนใจอยู่นะโอเคครับโอเคครับมา เราจะยังไงดี 170,000 defense นะฮะมี support แบบ double นี่เห็นไหมว่ามันลิงก์กับโกฮังได้เกือบ full link ไงนะมันแค่ขาดลิงก์เนี่ย The First Awakening เนี่ย The First Awaken เนี่ยซึ่งเป็นลิงก์ที่บวก damage เยอะมากบวก damage 25% แต่ข้อเสียก็คือหาคู่ลิงก์ ยากเพราะตัวละครมันน้อยนะครับที่แน่เนี่ย ทีมที่ผมจัดมาเนี่ยทีมฮังเมดเหลืองเนี่ยมีแค่โกคูม่วงที่เล่นด้วยกันได้ แล้วมันก็เก่าแล้วไงต้องไปเล่นทีมอื่นน่ะซึ่งลิงก์นี้มันดีนะเพราะถ้าเกิดว่าคุณได้แชร์ลิงก์เนี้ย damage โกคูตัวเนี้ยมันจะห่างกว่าเดิมเยอะมากๆเพราะแม่งเพิ่มมา 25% โอเค เราจะให้โกคูเปิดไปเลยนั่นแหละ ผมเชื่อว่าไม่น่าตายเพราะผมจะใช้ item ไงผมจะใช้ item ไปเลยกันตายไว้นะฮะ ต่อให้มันโดนอัดไม้ตายเข้ามาก็ไม่น่าจะตาย 170,000กัน damage 40มันคงไม่โดน 500,000 หรอก ไม่น่าจะถึงใช่ไหม โอเคฮะโดนมา damage เท่าไหร่6,100,000เพราะว่าโอ้โหมันเวอร์แล้วแหละ support 2ตัวติดคิ และก็ติดเบิ้ลเฮ้ยลืมไปผมไม่ได้เก็บลูกแก้วสีแดงนี่หว่ามัวแต่พูดลืมโฟกัสบ้าอะไรลืมโฟกัสการเก็บลูกแก้วสีแดงไปเลย มันต้องเก็บลูกแก้วแดง <laughs> ขาดโฟกัสไปแล้วเมื่อกี้ไปเก็บลูกแก้วมั่วไงก็เลยตีเบิ้ลไม่ได้รู้ที่มันเบิ้ลเมื่อกี้ นะครับ ถ้าเบิ้ลก็คือ damage ดีดนะฮะประมาณ6,500,000ประมาณ6,500,000 6,400,000ได้อยู่ แล้วก็เมื่อกี้หลังยิงก็รับไม้ตายได้นะถ้าเกิดว่าใช้เทมวิสไป1ชิ้นรับมาหลักแบบว่าหลักร้อยอ่ะหลัก10ได้เลยอ่ะ ก็ถือว่าโอเคนะหลังยิงมันก็เอาเรื่องอยู่แหละมันบวก ATK Defense เยอะหลังยิงอ่ะ ผมว่า Defense มันอ่ะ อย่างเมื่อกี้ตั้งต้น 170,000ใช่ไหมหลังยิงบวก 150% ในก้อน passive แล้วก็ท่าไม้ตายอีก 30% มันไป 400,000 ถึงหรือเปล่าวะ 300,000 กว่าๆผมว่า 400,000 ถึงนะ ยิ่งมันเบิ้ลไม้ตายเยอะมันยิ่งถึงแน่ๆ 400,000 หลังยิงอ่ะ หรืออาจจะเกินก็ไม่รู้เพราะว่า มัน 150% เลยนะ อันนี้ก็ไม่รู้ครับแต่ว่ามาเล่นกันต่อเลยดีกว่าโอเคเดี๋ยวเราจะเอาลูกแก้วฟ้าอย่างนี้ไว้เพราะยังไงคือโกคูอ่ะมันเปลี่ยนบอลฟ้าเป็นบอลแดงแน่นอนอยู่แล้ว 100% นะครับดังนั้นคุณสามารถเซตจังหวะ turn รอโกคูได้นะแบบว่าอยากให้มันได้กินบอลเยอะๆก็เนี่ย เซตบอลสีฟ้าเตรียมได้เลย นะครับอีกอย่างก็คือมันจะได้แบบ ช่วยฮิวเลือดให้กับทีมได้ด้วยแต่อาจจะฮิวได้ไม่เยอะเพราะว่า defense มันน้อยตั้งต้น ถ้ามันมีการ แบบว่ายังไงอะถ้ามันมี defense ตั้งต้นเยอะกว่านี้ตัวละครนี้มันจะดีไปอีกขั้นหนึ่งเลยเพราะว่าด้วยความที่ว่าเปลี่ยนบอลแดงได้แน่ใช่ไหมแล้วก็เก็บลูกแก้วตามสี ฮิวให้ทีมเพิ่มมาได้อะไรเงี้ยก็จะเป็นอะไรที่ดีมาก เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ไอการที่ว่า ตัวละครสายเปลี่ยนบอลตรงสีอะแล้วมี defense เยอะแล้วเก็บบอลตรงสีเลือดเด้งอะเป็นสิ่งที่ดีมากที่มันไม่ได้เขียนใน passive นะครับเพราะมันช่วยให้ทีมอะมีเลือดแบบคอย regen เลือดได้เรื่อยๆไงแต่มันไม่ได้เป็นความสามารถหรืออะไรมันเป็นระบบของเกมเว้ยซึ่งเอาจริงมันคือสิ่งที่ดีมากๆนะทุกตัวละครแนวอย่างนี้นะฮะ โกคูก็เป็นเชิงนั้นแหละแต่ว่าอย่างที่บอก defense ตั้งต้นมันน้อยมันก็เลยดูไม่ได้ฮิวอะไรเยอะมากเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าจะเก็บบอลสีแดงให้มันแบบเยอะๆอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่าเก็บเยอะพอเก็บสัก10ลูก 7-8 ลูกเนี่ยมันก็ฮิวขึ้นมาเอาเรื่องนะอย่างน้อยก็ข้อหนึ่งแน่ๆนะครับอ่ะมาลองดูแบบนี้แล้วกันว่าลูกแก้วแดงเก็บไป6ลูกเนี่ยจากเลือด 401,000 พอเราเก็บไปจะไปเท่าไหร่นะครับ ให้เล่นช่อง1ไปเลย จาก 401,000 กลายเป็นฟับ 450,000 มันก็ถือว่าฮิวมาหลายหมื่นเหมือนกัน 40,000 30,000 ได้เลยนะฮะก็โอเคแหละ โอเคมามีอันนี้แบบมี support แค่จากโกฮังและจากลูกคนเดียวได้ลิงก์ได้ sup จากลูกทั้งนั้นมาลองดูว่าเป็นยังไงนะครับเราได้เก็บลูกแก้วสีแดงเต็มที่ทุกอย่างแล้วได้ลุ้นบงลุ้นเบิ้ลลุ้นคีทุกอย่างโอเค item วิสต้องใช้นะครับไม่ใช้ตาย จัดมาฮะ มาโกคูรอบนี้ขอเบิ้ลไม้ตายแบบเบิ่มเบิ่ม damage 5 ล้านนะฮะเปิดมาดอกแรก ซึ่งเอาจริงถ้ามันรวม damage กันแล้วเนี่ยมันจะแรงมาก5ล้าน3ติดเบิ้ลเป็น5ล้าน5อีกดอกหนึ่งไหม ไม่มาน่าเสียดายเหลือเกินถ้ามาอีกดอกก็จะเป็น5ล้าน7 5ล้าน8ซึ่งรวมกันแล้วแม่งตี5ล้านกว่า3รอบเนี่ยมัน10 damage มัน10ล้าน up ได้เลยอ่ะไอตัวเนี้ย ถ้ามันติดเบิ้ล <laughs> ถ้ามันติดเบิ้ลจากเส้นทางนะฮะแต่ damage พื้นฐานก็ประมาณแบบ10ล้านเลยมั้งถ้ามันติดเบิ้ลจากไอตัว passive นะฮะ คือมันดูแรงก็จริงแต่มันแลกเงื่อนไขต้องเก็บลูกแก้วสีแดงแล้วต้องโฟกัสจุดนี้ให้ดีนะครับเพราะถ้าเราไม่เก็บก็คือ damage drop ไปเยอะเพราะแม่งเบิ้ลไม่ได้ นั่นแหละ โอเคน่าจบแล้วแหละฮะ น่าจะ จบลงตรงนี้ก็เป็นไงบ้างสำหรับโกคูศึกชิงตัวนี้นะครับโกคูซุปเปอร์ไซย่าสีแดงศึกชิงนะฮะเป็นตัวละครที่ผมมองว่าเก่งนะเก่งเลยแต่ว่าห้ามหยิบไปเล่นในพวกด่านที่มันตี group attack มันจะไม่ work มากๆเพราะว่าโดนปุ๊บเจ็บแน่นอนเพราะว่าโอกาสหลบมันก็ไม่มีมันคือตัวละครแนว debuff กับทำ damage อะอย่างนั้นเลยเฉยๆแล้วก็ทำให้ตัวเองเล่นสบายขึ้นนั่นแหละครับไม่ได้มีอะไรซับซ้อนดังนั้นเล่นแค่ด่านปกติก็พอด่านที่ว่ามันไม่ได้ตีดักหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ยตีปกติอะเพราะยังไงก็คือเราเล่นช่อง2ช่อง3อยู่แล้วเล่นกับโกฮังก็จะดีกว่าเดิมไปอีกอะไรประมาณนั้นนะครับผมชอบนะตัวนี้เป็นตัวศึกชิงที่ผมชอบ มากๆเลยเพราะว่ามันเท่นะครับมันน่าสะสมแล้วก็ความสามารถเนี่ยไม่ได้แย่เลยมันจะ peak กว่านี้ในพวกด่าน SBR เพราะว่า stun high chance แล้วก็เบิ้ลกันรัวๆเบิ้ล 70% ก็น่าจะ stun high chance 2ครั้งอ่ะมันจะไม่ติดมันก็กระไรอยู่มันต้องติดกันบ้างในพวก SBR นะฮะประมาณนี้ นะครับก็คลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยก่อนจะไปนะฮะโอเคทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับยังเหลือตัวอะไรอีกน่าจะเป็นโกคูศึกชิงจากอีเวนต์ศึกชิงสีเหลือง ไม่รู้ว่าผมจะทำหรือเปล่าตรงนี้แต่น่าจะทำแหละมั้งก่อนที่ Golden Week จะเข้า28นี้นะครับก็เดี๋ยวรอชมกันได้โอเคทุกคนไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสวัสดีครับบ๊ายบาย